แต่ห้อยยังบ่เห็นนะก่อนนะ
เห็นหอยนี่เห็นหอยมัน
เว้าไปเว้ามามีฮอดผีกองกอยบาดนี่
เห็น
ไอ้เกิงเห็นผีกองกอยแล้ว
อ๋อผีเป็ดเขาบาดนี่แห้งว่าไปแต่ย่านเขา
อืม
บ่กล้าเขาสิมาบาดนี้ย่านผีก้อย
บ่ก็บ่ว่าดอกเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดเพิ่นเฮาเว้าเพิ่น
ผมบ่เห็นกระย่านไว้ก่อนนะเฮา ก้อยก้อยว่าว่าบ่แม่นอีก
เฮาก็เห็นคือกันบ่แม่นว่าบ่เห็นหอยมันเฮาก็เห็นคือกัน
เห็นหอยบ่
หาบ่เห็นโตแม่นบ่
แม่น บ่เห็นตู
บ่แม่นห้อยเล็กน้อยจัก
บ่นะ
เล็กน้อยไปหาหน่อไม้น้ำมันพ่อน้ำแม่ไปจัก
ออกจากถ้ำบ่ไอ้เกิง
ห้อยใหญ่จำได้ชาวบ่ห้อยคนนี่
นี่
สองนิ้ว
เอ้อ
สับสองนิ้วก็โตสิใหญ่จำได้นะ
ห้อยย่างไปนี่บ่หรือว่า
หอยยางนี่แหละ
แต่ห้อยยังบ่เห็นนะก่อนนะ
เห็นหอยนี่เห็นหอยมัน
เว้าไปเว้ามามีฮอดผีกองกอยบาดนี่
เห็น
ไอ้เกิงเห็นผีกองกอยแล้ว
อ๋อผีเป็ดเขาบาดนี่แห้งว่าไปแต่ย่านเขา
อืม
บ่กล้าเขาสิมาบาดนี้ย่านผีก้อย
บ่ก็บ่ว่าดอกเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดเพิ่นเฮาเว้าเพิ่น
ผมบ่เห็นกระย่านไว้ก่อนนะเฮา ก้อยก้อยว่าว่าบ่แม่นอีก
เฮาก็เห็นคือกันบ่แม่นว่าบ่เห็นหอยมันเฮาก็เห็นคือกัน
เห็นหอยบ่
หาบ่เห็นโตแม่นบ่
แม่น บ่เห็นตู
บ่แม่นห้อยเล็กน้อยจัก
บ่นะ
เล็กน้อยไปหาหน่อไม้น้ำมันพ่อน้ำแม่ไปจัก
ออกจากถ้ำบ่ไอ้เกิง
ห้อยใหญ่จำได้ชาวบ่ห้อยคนนี่
นี่
สองนิ้ว
เอ้อ
สับสองนิ้วก็โตสิใหญ่จำได้นะ
ห้อยย่างไปนี่บ่หรือว่า
หอยยางนี่แหละ
เห็นจักห้อยจังว่า
สองห้อยนี่แหละ
เออ
คือห้อยเล็กน้อยนี่แหละย่างไป
จะห้อยแมวห้อยหยังบ่จักแมวป่าแมวโพงนี่
บ่จักคือกันแล้ว
เพิ่นบอกว่าแข้งเดียวแม่นที่พิงก้อยนะ
บ่จักคือกันแล้วนั่นเลยเฮาก็บ่ได้เห็นตูมันเห็นแต่หอยมัน
หลายคน หลายคนก็หลายเว้าเนาะผู้ว่าแข้งเดียวขาเดียวก็มี
อืม
เห็นใน
โทรทัศน์
โทรศัพท์เห็นเห็นเขาเห็นคลิป
<laughs> แม่น
แต่เรื่องจริงน่ะจัก
โดนอะไรนี่แล้ว
จักมันเป็นโตแนวใดรูปร่างลักษณะแบบใด
หรือเป็นแค่คำบอกเล่าบ่
แม่น
อ่า มีแต่ตำนานซื่อๆคำบอกเล่า
เฮาก็เนาะ
บ่มีคนไปอยู่ว่าในถ้ำผานะ
กัน
ตะกี้นี้
ไผอยู่นะ
มันยังคู่อยู่ตะกี้
ยาคูอยู่ก็อยู่บ่ได้แม่นบ่
โอ้ตายเลยเดี๋ยวนี้
จนตาย
เลิกบ่ทำ
เขาบ่ได้เลิก
ขณะยาคูอยู่ก็ยังตายพี่น้อง
เจ้าเคยเข้าบ่ไอ้เกิง
บ่บ่กล้า
ยายเรายังบ่เข้าไปเรายาย
เพิ่นนี่มันมาเซามาเล่าเรื่องคนชวนคนหัวลุก
แม่นว่าผีกองก้อยไอ้เกิง
เศร้าเศร้าเศร้าบ่เว้าเรื่องตัวนั้นเศร้า
ไอ้ไอ้ไอ้ก็เฮงเฮงย่านบัดนี้
เว้าเรื่องที่วันที่อยู่วันนั้นเลยจ้ะ
แม่น เว้าไปบ่อนสิอยู่สิเช่านี่เว้าเป็นเรื่อง
เออ เนาะว่าลามไปที่เฮงย่านเขา
เรื่องผีเรื่องสางแล้วติ
ลามไปเรื่อยๆ
พิงก้อยแก้วไปเลย ลามไปเลยทำดอกชาดอกแป้งไม้ป้าไปนี่
ผีเรื่องสาง พอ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 
บ่จ่อยนี่
ไปเว้าไปเลยคือที่คือแดนของเจ้า
เพิ่นเว้าให้เฮ็ดให้เจ้าบ่กล้ามาอยู่แหละเซา
อืมว่าดอกไม้ป้าแล้วบัดนี้จ่อย
ไอ้เกิงมันแห้ง คนหัวลุกติ
เจ้าบัดแฮงอยู่กับบ่อนซ้ำ
เพิ่นมักหนาวเราแตกยำยาบ
สิเว้าไปแนวนั้นแนวนี้อยู่ไผอยู่มัน
อื
อย่า
ม
บ่มีหยังดอก
บ่มีหยังดอกไอ้เกิง
ฮะ ตามนั่นแหละมันต้องคิดหยังไร
อืม
เนาะ
โดย
เอาสบายดีสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีบ่ต้อง
นี่เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเว่า
ญาติหยังดอกโอ้ยบ่มีหยังดอก
บ่ต้องย่านหยังดอกพี่น้องเอ้ย และดินดอนตอนหญ้า
เจ้าก็เว่า ได้ยินเขาเว้ามาแหละก็เล่าต่อต่อไป
เรื่องเล่าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เนาะเรื่องเล่าเรื่องอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าไอ้เกิงเว้า
เรื่องเรา
ผีกองก้อยเราว่าเราเห็นผีกองก้อย
เรื่องเว้าสู่กันฟังไอ้เกิงเพิ่นแฮงเว้าล่ามไป มีฮอดผีก้อยอีแก้วเขาตะกี้ยังว่ามีฮอดผีบะมด
บัดนี้มีคนผีกองก้อยโอ้ พี่น้องเอ้ย เนาะ เราก็เลยย้านพี่น้อง
อยากอยู่นี่บ่
เราอยากอยู่นี่พี่น้อง โอ้ เห็นได้ไดพี่น้องบาดนี้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ยังไงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันอะไรพี่น้องเนาะว่าดินตอนนี้ว่าสิได้หรือบ่ ก็มาลุ้นน้ำกันพี่น้องเนาะก็เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ได้ เรื่องดินเรื่องดอน โอ้แต่ ฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย ถือว่ากว้างขวางอยู่ได้พี่น้องเอ้ย คันว่าได้ เนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพิจารณานำกันพี่น้องเนาะจังใดก็ได้ ให้กำลังใจ และดินดอนตอนหญ้า ของไอ้เกิ้ง พี่น้องเอ้ย อืม
มีว่าของดีใช่ ฮะ มีมีว่าของดียังใส่ทุกคนนะ ใช่เลือดป่ะ ใช่ค่ะ แล้วโอ้ยว่าสบายเนี่ยบอกเดี๋ยวว่าพวกเฮือนชาคงอะไรกัน มันอะไรมันแล้วเฮือนชาคงเนี่ยมันมันเกต้าอะไรมัน เข้าผู้นั้นออกผู้นี้เลยเว้ยไล่โลไล่ไปได้น่ะ มันเป็นโต้เขาไล่มันโลดว่าจะแสงหุ้นนะมันแสงมันมอด มันไล่มันเป็นเศษนั่นแหละ มันมอดอ่ะนี่มันมอดกับใจทางซ้ายอ่ะ โอ้
จักเว้ากันได้ยังอันนั้นนะโอ้ย
เพราะว่าคอยขึ้นไปน้องคนจะเอาลงมาอยู่ เอาลงมาจ้างคนนี้เลย ไปไม่หา
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ
ไปเอาเจ้าอยู่
ดู น้องไอ้เกิ้ง
มันน้องก็จะเอาลงมา ใกล้ออกมาตรงนี้เนาะเด็กไก่ คือแบบน้องมันจะเอาลงมาหรอ
วิทย์อะไรมันเนาะ
ห้องอี
เศร้าเศร้าแปดหกแปดบ่ เบิ่งไฟรถนี่เศร้าแปดบ่
มันเอาออกมาซะแปะ เล็กลิ้น
เจ้าทีมหยังน่ะ โอ้พี่น้อง โอ้ ทางเฮียเกิ่งเพิ่น
อ่าสวัสดีบ่จ้อย
สบายดีสบายดี
สวัสดีครับ
มาบ่เฮียเกิ่งเพิ่น ให้รถมันไปกันเด้ อย่าพึ่งนี่
ขอบคุณขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ฝากเงิน
ฝากเงิน
มาซื้อข้าวของเครื่องใช้ให้
มาคือเครื่องของใช้ให้
โดย อ่าพี่โอ พี่โอ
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 พี่โอพี่โอ
พี่โอพี่โอ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้ง
แล้วก็ อ่า พี่พี่ลาวัน
พี่ลาวัน
โดยให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
บ่ประสงค์ออกนาม
ประสงค์ออกนาม
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ร่ำให้รวย
ร่ำให้รวย
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพ
ให้เจริญเจริญเด้อ
ให้ความเจริญเด้อ
สาธุ
สาธุ
โดยโดย ตามนั่นแหละ เนาะ
น้องลอยเป็นอยู่บ่ใช่น้องลอย
บ่ได้เป็น
คันเป็นนะมาขอบบุญขอบคุณแทนอ้ายมึงอยู่
แม่น
เฮ็ดหยังแน่เป็นเจ้าน่ะ
มีแต่แกงกบเป็นนะ
แกงกบ
เห็นว่าว่าสาธุละกันนะโมทามิ
อ่ะอันนี้ก็
เขา ช่องกระสอบ
เอาเมื่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาอันนี้เราก็ จะเราจะเอาเมื่อได้สำใดแหละสำเราเอาเมื่อได้
ให้ น้องเคย
คิดว่าจะเมื่อใดจากโลกเขา
ไม่ได้มือดอกมือนี้
มีหารถ
เอามือหารถ หารถก่อน หารถก่อน
ไปทางนั้น อ๋อท่าน เป็นติดซุ่มท่านนี่บ่บ่คำบ่
เอฟ ซี ก็จะว่าจังสั้นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพอเฮาก็ ค่ายเล่แหละรถมันไปบ่ได้เนาะ
แม่น
มันไปบ่เฮาก็สุดแต่อยากไปเด้อพี่น้องมันไปบ่ได้
ทางมันบ่อันนั้นเนาะ
แม่นถ้ามันแดดจักสองมื้อสามมื้อนี่เฮาก็สิบืนไปให้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันค่ามาแล้วมันค่าเฮาได้บาทนี่
ต้องหารถมาดึงอย่างเดียว
ต้องหารถมาดึงมาลาก
แถมรถกับหายากอีกรถดึงกับบ่มีอีกได้แถวนี้
แม่นแถวนี้มันหายาก
ลำบาก
ก็ขอบคุณขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละที่ว่า ไว้วางใจพี่น้องเนาะให้บ่าวเฮา พาเพิ่นเนาะเป็นสะพานบุญให้เนาะ วันนี้ก็เข้ามากัน สี่คนพี่น้องเลยเนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเนาะสำหรับการช่วยเหลือ อ่าทั้ง สองครอบครัวเขานั่นแหละเนาะทั้งอ้ายกับน้องเขานี่ก็ การยังช่วยเหลือมาได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อก็คือเฮาเว้าหั้นแหละ เสื้อผ้าหน้าแพรเป็นต้นเนาะเพราะว่าเฮือนซานลานแป้นก็ น้ำในพื้นไฟอิหยังก็บ่มีนะทางนั้นก็ดี
แม่น
พอๆปานกันเลยนะกับนางลอยนี่ก็ดี
อันเดียวกันเลย
อันนี้ก็บ่มีหยังคือกันเนาะไฟมีไฟโซลาร์เซลล์เนาะคือทางเฮาซื้อเข้ามาไฟโซลาร์เซลล์นี่ก็ดี น้ำในก็ยังบ่มียังอึดๆยากๆอยู่อันนี้ก็ดี จะว่าแบบว่าพึ่งพาอาศัยกันบ่ได้นะเอื้อยน้อง เอื้อยน้องเขาแหละแต่ละคนนะ คืออาศัยกันบ่ได้เลยเรื่องแบบว่า อ่าเป็นเงินเป็นคำอะนะเนาะมีแต่
แม่น
ช่วยเหลือกันเรื่องเหือเรื่องแห้งนี่นะสิได้อยู่ตัวนี้ก็ดี แม่นบ่บาวสโล
โดยแม่น
น้าน่ะบ่เคยแบบให้น้องเคยน้องยังไปดำซอยไปเฮ็ดซอยบ่
บ่แล้วเราก็ย่างอยู่
เราก็ยากเนาะ
โดย
อืม คันเรา
ต่างคนต่างยากเนาะ
โดย
ต่างคนต่าง ลำบากนะพี่น้องเอ้ยไปก็เอาตัวรอด นะเอาโตก็สิบ่รอดเอาง่ายๆซะ
โตไผโตมัน
บ่แม่นว่าเอาตัวรอดดอก
อืม
เอาตัวเองก็สิบ่รอด
แต่ละคนเนาะ
แต่ละคน
อืม
เป็นหยังนางหลอยคือว่าไปนั่งหันหลังใส่อ้ายแท้ ฮะหิวน้ำซะบ่หรือว่าเมื่อยนั่ง
เรามือนั่งว่าจ้ะ
อืม คือนั่งงามแท้น้องล่ะ คือนั่งงามแท้น้องล่ะ เออโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะครับสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีบ่าวสโล
สบายดี
โดยโดยสบายดีสบาย
อืม
โดยสบายดีสบายดีน้องดอย
ดี โดยขอไมค์ขึ้นนะสบายดีนางลอย โดยสบายดี
ก็นอนอยู่นี่
ว่าบ่ได้ลงมานอนน้ำอีก
มันนะ
บ่
บ่
บ
มี่สาดปูมีสาดปูมันลงแล้วนอนอยู่นี่แล้ว
นอนใกล้ผัวบ่นางลอย
ยุงบ่กัดบ่มานอนนี่ยุงบ่กัดบ่
นั่นดิ นอนใกล้ผัวน้องลอยว่ะ
มากลาง
คิดฮอดผัวแฮงบ่ ฮะ
อืมแม่
นะตามมันละพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสำหรับ
น้องลอยสิมานอนใกล้ผัวแม่นบ่ไอ้เกิ่ง
คลิปนางลอยเนาะ
แม่น
ติดกรรม
คิดฮอด
อืม คิดฮอดผัว
โดย
อ๋อ
โอ้ยผมมีไปเอาผัวเจ้าดอก